เหลือแหมซาวนาทีเนาะ จะอยู่ด้วยกันไปแหมบ่เมินเนอะ เอา วันนี้จะเล่าอะไรอย่างให้ฟังสักหน่อยนึงนะครับ ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ อยากจะบอกว่า เดี๋ยวหน่อเดี๋ยวหน่อ ขอกึดก่อน คำที่อยู่ในใจของลุงเนี่ย มันมีอยู่สองสามชุดต่อไปนี้นะครับ ฟังให้ดีเนอะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลับตานึกก่อนเนอะอือหือ อ่ะ คำที่หนึ่งเนี่ย เอาคำว่า ควอนตัม เออ หันก็ อู้คำว่าควอนตัมปุ๊บ จิ้งจกก็ฮ้องแหมแล้วเนอะ เออ ครับ คำว่าควอนตัมเนี่ย มันก็คือ มันเริ่มจากศูนย์ตรงกลางเนอะ เลขศูนย์นะครับ แล้วก็ออกไปทางซ้ายก็คือหนึ่ง ขวาก็คือหนึ่ง หันก็ครับ ภาวะควอนตัมนี้เป็นภาวะที่หนึ่ง มาแลกเปลี่ยนกันอย่างอี้ ฮือนึกเหียว่า ใบหน้าของลุงคือเลขศูนย์ก็แล้วกันเนาะ นิ้วมือของลุงก็คือเลขหนึ่ง การทำงานของควอนตัม มันจะไขว้อยู่จะอี้ จะอยู่จะอี้เนอะ ไขว้อยู่จะอี้ แปลว่า เลขศูนย์มันเป็นหลัก ไอ้เลขศูนย์เนี่ย ที่บอกค่าคงที่ ที่อู้เสมอนะครับ เดี๋ยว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  ตั้งกล้องก่อนเนอะให้เรียบร้อยก่อนเนอะ คือตั้งขาอย่างให้เรียบร้อยก่อน ขาอย่างนี่ก็แย่ มันจะไปหลายเรื่องนะครับ บอกให้ทราบไว้ก่อนเนอะ เอาตะอี้ก่อนเนาะ ปอ บ่ต้องมากไปกว่านี้ อ่ะ ฟังใหม่นะครับ ใบหน้าของลุงนึกเหียว่ามันเป็นเลขศูนย์นะครับ ไอ้เลขศูนย์นี่ก็คือค่าคงที่เนอะ ค่าคงที่นี่ก็คือคำว่า พี อี ก็ว่า Pure Energy พลังงานบริสุทธิ์นะครับ ส่วนควอนตัมที่เปิ้นอู้ถึงชาวโลกนั่นก็คือหมายเลขหนึ่ง สองข้างคือหนึ่ง ทีนี้ควอนตัมเวลามันทำงาน มันทำงานจะอี้ครับ ควอนตัมคอมพิวเตอร์ ควอนตัมคอมพิวติ้ง มันจะอยู่จะอี้ แปลว่า ไอ้เจ้าเลขศูนย์บ่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลย มันยังอยู่นิ่งอยู่ หันก็ครับ แต่เลขหนึ่ง